ตัวเองว่าเราทำน้องเพื่ออะไรทำจริงไหมครับ เกิดอะไรขึ้นอ่ะบอกนะ อยากจะฝากบอกอะไรกับทางญาติไหมทางยายที่เขาเลี้ยงดูอยู่ครับ
ขอโทษครับ
บอกเลย ครับ เราก็สำนึกผิดเนาะจริงๆเราก็รักน้องเขาเนี่ยแต่ทำไปเพราะอะไรครับอารมณ์ชั่ววูบเหรอครับ
รักมากครับ
ขอบคุณมากพี่
โอเคขอบคุณ
ทำใจไม่ได้อ่ะ
รู้สึกไงบ้างตอนนี้
โอ้มันหัวใจสลายไปเลยอ่ะ ตาเขาก็ยังจะบ้าอยู่น่ะ ร้องไห้
แล้วเจอคน ที่ทำน้องอยู่ยัง
เจอแล้วตำรวจเขาเอา
ไปดูยังเห็นหน้ายัง
ก็เห็นแล้วเพราะว่าเมื่อวานก็ไปโรงพักอยู่
เนี่ยพูดอะไรเขาบ้าง
เขาจับแล้วไม่เคยพูดกับเขาเลย อ่ะ
ตอนนี้อยากพูดอะไรเขาบ้างไม่เจอเขาเนี่ย
ไม่อยากพูด เห็นหน้าทำใจไม่ได้ ไม่เป็นคนเป็นโหดอะไรขนาดนั้น เด็กตัวแค่นี้ไปทำได้ยังไง
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ